ครับผม
ท้ายๆแล้ว ครับมาทำเวิร์กช็อปร่วมกันตรงนี้มีคำถามไหมครับเชิญครับ
มีคำถามไหมครับช่วงนี้ครับ
คุณณัฐวุฒิเขาถามผมว่าอาจารย์ครับถ้าระหว่างที่เราเรียน ถ้าอาจารย์ครับถ้าระหว่างที่เราเรียนเราควรที่จะไปอบรมจปหัวหน้างานหรือจปอาจารย์ช่วยผมหน่อยสิอ่า
อาจารย์ครับถ้าระหว่างที่เราเรียน
<laughs> ผม ผม
อาจจะเรียนยังไม่จบนะครับดูจากคำถามนะครับ
อืม
อาจจะเรียนสายอาชีพอยู่หรือเปล่าครับปวสปวชอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราควรจะไปอบรมจปหัวหน้างานหรือจปเทคนิค เพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ไหมครับเอ๊ะ คำว่าเรียนเนี่ยอ๋อเรียนปตรีอาชีวะอนามัย <laughs> ตอบมาแล้ว
ว่าจะไป อ๋อจะ
เออ
<laughs> โอเคโอเคดีมาก
ระหว่างที่เรียนอ่าปริญญาตรีอาชีวะอนามัยเราควรจะไปต้องไปอบรมจปหัวหน้างานจปเทคนิคเพื่อสร้าง สร้างประสบการณ์ไหมครับ จริง
แต่กลัวจบออกมาแล้วไม่มีประสบการณ์อ๋อ เอ่อเป็นคำเป็นคำถามที่ดีเนาะอาจารย์เพราะว่าฟัง
อืม เยี่ยม
คือฟังพวกเราบ่อยว่าคำว่ามีประสบการณ์มันจะช่วยหางานหรือว่าไอ้สร้างอะไรนะสร้างตัวตนได้ดีเนาะเขาจับคำนี้มากการมีประสบการณ์จะทำให้เราอ่าเห็นไหมตอบมาเลยใช่ครับ โอเคอ่าคำว่าจปหัวหน้างานอาจารย์อาจารย์เสกตอบให้หน่อยบางทีมันมีหลายเอ่อหลายแง่หลายมุม
หมายถึงว่าไปอบรมเป็นกิจจลักษณะนะนะอาจารย์สองวันอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆจริงๆในแง่ประสบการณ์เนี่ย ผมมองว่า ผมอ่านี่มุมมองส่วนตัวนะ อ่า อ่ามุมมองส่วนตัวคือ เด็กเด็กเข้าที่กำลังจะจบใหม่เนี่ย ก็จะมองเรื่องของการทำงานไม่ค่อยออกอาจารย์
ใช่ใช่
อ่าไม่ค่อยออกว่าเอ๊ะเวลาไปทำงานจะต้องเจออะไรเขาเป็นความกังวลใจอ่ะ นึกถึงตัวเองนะตอนที่จะจบมาเอ๊ะเอ๊ะจะไปจะไปเจออะไรว่าจะไปเจอคนแบบไหนจะไปเจอหน้างานแบบไหนจะทำได้หรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ยากนะอ่าต้องต้องให้กำลังใจกันตรงนี้ไม่ได้ยาก
ใช่ใช่
อ่าถ้าเกิดว่าท่านสะดวกจะเรียนท่านก็เรียนนะฮะแต่ว่า อ่าถ้ามันต้องเสียสตุ้งสตางค์แล้วเราเป็นนักศึกษาอยู่มันเสียสตุ้งสตางค์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเราเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยอ่ามันก็มันก็หลายตังค์เนาะอาจารย์เนาะถ้าอยากจะมาเรียนรู้ก็มีหลายช่องทางให้เลือกเรียนรู้
ใช่ก็หลาย
ก็เนี่ยฮะช่องทางหนึ่งก็มาคุยกับอาจารย์กสิดิตคุยกับเนี่ยเครือข่ายพวกเราเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ได้ประสบการณ์นะครับได้ประสบการณ์แล้วก็ในหลายๆมุมด้วย แล้วก็รุ่นพี่ๆเองที่อยู่ตรงนี้รุ่นปู่ๆรุ่น <laughs> เรียกรุ่นป้ารุ่นลุง
อาจารย์วินัยอาจารย์วินัยกับอาจารย์เจี๊ยบนะโปโปเนี่ย
ยินดี
เออ
รุ่นปู่
อย่าอย่าอย่าใช้คำว่าปู่เลยเรียกพี่พี่พี่เบิ้มก็อะไรก็แล้วแต่
เรียกพี่เรียกพี่หน่อยได้เรียกพี่หน่อยได้ไหม
ๆรุ่นพี่ๆเนี่ย ยินดีนะยินดีให้อ่าเขาเรียกว่าให้คำปรึกษา นะครับยินดีแชร์ประสบการณ์ให้คำปรึกษาถ้าอยากได้ประสบการณ์ก็มาที่นี่แหละครับถูกแล้วฮะ
โอเค อ่ะอ่ะสรุปแล้วก็คือเรียนได้นะครับแต่ถ้า
ถ้ามีสตุ้งสตางค์เนาะ
แต่
ไม่อยากให้รบกวนผู้ปกครองเราเป็นนักนักศึกษา
จริงๆแล้ว อ่า แต่จริงๆแล้วจปหัวหน้างานเขาใช้สำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับตามกฎหมายท่านท่านที่เอ่อท่านที่เป็นจป
อืม
อยู่แล้วก็เป็นจปวิชาชีพไม่ต้องไปเรียนนะแต่บังเอิญว่าคำถามนี้น่าจะเผื่อว่าสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอ่าสายอาชีพต่อเออสายจปวิชาชีพต่ออ่าก็เลยอยากมีความรู้ประสบการณ์เรียนได้ครับเรียนได้ไม่ห้ามโอเค อ่าเมื่อกี้มีท่านมีท่านหนึ่งเขาถามมาไปไหนละอ่ะอ่านให้ฟังหน่อยครับโอเคแป๊บนึงนะ
ครับ
คุณอ่าคุณณัฐวุฒิได้คำตอบไหมเอ่ยอ่าอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าจปเจนใหม่อายุประมาณมากกว่ายี่สิบห้าปีเขามีมุมมองด้าน safety อย่างไรบ้างครับ เขาถามอาจารย์เสกเชิญครับ
<laughs> โอ้โห นี่เจนใหม่นะฮะ
โยน
<laughs> อาจารย์คะอาจารย์คิดว่าจป generation ใหม่นะ วงเล็บไปด้วยนะ
ครับ
อายุประมาณมากกว่าด้วยนะ ยี่สิบห้า ปี มุมมองด้าน safety อย่างไรบ้างครับ
อืม
มุมมองไหนอะด้าน safety มุมมองด้านการทำงานเหรอฮะ
อืม
เอามุมมองหรือว่ามุมมองด้านคุณค่าของงานที่ทำอ่า อันนี้อันนี้ผมมอง ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนได้ไหมนะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนได้ไหมนะ
อ่ามุม เป็นมุมมองครับอาจารย์มุมมองไม่มีไม่มีผิดครับถูกถูกอย่างเดียวครับไม่มีผิด
ไม่มีถูกไม่ผิดนะ อ่าไม่ไม่ผิดถูกอย่างเดียวเลยเนาะ เพราะว่าเป็นมุมใครมุมมันแล้วกันนะเอามุมตัวเองแล้วกัน
ครับครับ
อ่า มุมตัวเองแล้วกันก็คือ อ่า น้องๆที่เจนรุ่นใหม่เนี่ย เทคโนโลยี อ่า การเข้าถึงประสบการณ์ความรู้เนี่ย เขามีโอกาสเข้าถึงได้มากกว่าเจนเก่า เพราะนั้นแน่นอน อ่าเขาก็ต้องมีความคาดหวังมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือน เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะ growth hacking เติบโตยังไงเติบโตให้เร็ว นะครับ ซึ่งซึ่งการเติบโตให้มันเร็วเนี่ย อ่า มันก็มีเครื่องมือเยอะแยะเลยทุกวันนี้ อ่า
ครับ
ซึ่งซึ่งเขาก็ต้องคาดหวังไว้อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นการที่จะ อยู่ในองค์กรหนึ่งองค์กรใดตลอดชีพเนี่ย คงไม่เกิดขึ้น ในมุมมองผมนะ <laughs> ในมุมมองผมนะ ยังเก่งยังเก่งผมให้ห้าปี
ครับ
อ่า generation ใหม่ๆเขาจะทำในอ่าในพื้นที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ แล้วก็ทำทำในพื้นที่ที่สะดวกใจมากกว่าก็คือ
ครับ
อาจจะสักสองสามปีแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อไปเอาประสบประสบการณ์ แล้วก็พยายามที่จะเติบโตขึ้น เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ครับ เพราะว่าในมุมของ career path เนี่ย ของงาน safety เนี่ย ในบางองค์กรก็ต้องยอมรับว่ามันสั้นจริงๆมันไม่ใช่ว่าจะมีอ่าองค์กรที่แบบว่าโอ้โหมี
ครับ
มี corporate ใหญ่ๆที่แบบว่าเฮ้ย คุณสามารถไต่เต้าได้นะตลอดตลอดชีพการเป็นจปได้นะอ่าเพราะว่าบางทีก็ไปอยู่บางทีก็ ก็เป็นจปวิชาชีพก็จบก็ก็เกษียณอย่างนั้นเลย มันมันก็ไปไม่ได้เพราะนั้น
ครับ
ก็ไม่ก็เป็นมุมมองแล้วกันนะว่า อ่าเราก็จะเห็นน้องๆที่อ่ากระโดดข้ามองค์กรเปลี่ยน สายงาน
ครับ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าอุตสาหกรรมเพื่อจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาฮะ
ครับ
อ่าเพราะต้องการเติบโตในหน้าที่
ครับ
รับ
องค์กร
ประมาณนี้ฮะ
องค์กรองค์กรใหญ่ๆจปก็ไม่ค่อยอยากลาออกองค์กรแถวๆมาตาพุทธก็ไม่อยากลาออกงั้นน้องๆน้องๆใหม่ก็เข้าไม่ได้ <laughs> ครับโอเค
อืม
ก็เป็นความจริงนะครับว่าถ้าท่านมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์และบวกโอกาสท่านก็ได้รับการแต่งตั้งที่เร็วขึ้น ยุคนี้เป็นยุคที่ ซี อี โอ อายุน้อยนะอาจารย์นะสามสิบห้า สามสิบหกไม่จำเป็นต้องรอให้สี่สิบเหมือนยุคก่อนแล้วยุคนี้ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมีความรู้ความสามารถคุณสามารถเป็น ซี อี โอ ได้นะครับนะยี่สิบห้าปีก็สามารถเป็นผู้จัดการได้ถ้ามั่นใจดังนั้นคำถามหรืออะไรที่เกี่ยวกับว่ามีประสบการณ์มีความรู้นะครับจำเป็นสร้างเองได้รีบสร้างเลยนะครับส่วนคำถามที่ว่ามุมมองนะครับก็ผมมองว่าน้องๆมี มุมมองเรื่องของงานนะก็คือน้องในเมื่อน้องเขามีแหล่งข้อมูลเยอะ แหล่งข้อมูลในการอ่านในการถามในการหางานเยอะคนถับคนยี่สิบห้าปี เขาก็เลยเลือกงานหรือเปล่า คำถามนะเขาก็เลยเลือกงานว่า
ก็คิด อื ม
เออไม่อยากจะไป
อาจารย์อาจารย์กสิดิตกลับไป กลับไปถามมันเองน้องที่เขาสัมภาษณ์ว่าทำไมต้องเป็นผู้บริหารนะฮะ <laughs> เหมือนกันเลยนะเหตุผลผมว่านะ
ใช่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 อ่ะแต่เมื่อแต่เมื่อก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเติบโตในสายงานต้อง
อืม
ต้องครบต้องครบหนึ่งความรู้ประสบการณ์และอะไรครับ
อืม
ความสามารถในการแก้ปัญหาได้
อืม
ความรู้ประสบการณ์และการแก้ปัญหาได้ทุกวันนี้ความรู้หาง่ายแต่ประสบการณ์ต้องทำเองและการแก้ปัญหาต้องลงมือปฏิบัติ ถึงจะได้รับการตำแหน่งนะครับแต่ถ้าทำสามเหล่านี้แล้วก็ต้องบวกโอกาสบางอย่างโอ้หนูหนูเก่งมากเลยค่ะแต่โอกาสมันไม่มีก็มีเนาะเอองั้นแต่ขออนุญาตทำสามอย่างนี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน อาจารย์ครับก่อนจะเราจะมาอาจารย์ขอแชร์เรื่องของเวิร์กนิดนึง เดี๋ยวคำถามจดไปเรื่อยๆด้วยนะครับนะหรือว่าวันนี้เราไม่นอนกันเที่ยงคืนอาจารย์
อ่าสู้ๆฮะสู้
โอเคอ่ะเรามีเวิร์กช็อปมาฟังเรื่องของโกลมาแล้วนะครับอาจารย์อาจารย์ลองตอบดูก็ได้นะครับเพื่อนๆลองตอบในแชทให้หน่อย สถานการณ์ก็คือสมมติว่าคุณเป็นจปวครับ มีหน่วยงานความปลอดภัยมีคปอด้วยครับ
ๆอ่า อืม
โรงงานของท่าน หนึ่งพัน คนสัญชาติไทย โรงงานท่านมีเฉพาะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ครับ
ครับ
วันนี้นายจ้างบอกว่าให้ท่านสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยโดยใช้ บี บี เอส เลยบอกมาเลยนี่ ภายใน สาม ปี พนักงาน หนึ่งพัน คน ท่านจะใช้กลยุทธ์ไหนทำไมครับ นะพี่วินัยมาตอบเลย อาจารย์เจี๊ยบมาตอบเลย <laughs> ให้น้องๆตอบก่อน อ่ะ ท่านใดจะอาสาเขียนมาตอบเลยครับ อ่ะเอาใหม่นะ
โอ้โจทย์ยากนะอาจารย์เนาะโจทย์ยากเหมือนกันนะ
คือข้อนี้ผมมองแค่ว่าคนเยอะอาจารย์ ผมให้แค่ว่า ความ ความ ความท้าทายแล้วกัน คือคนเยอะ แต่นายจ้างบอกว่าคุณจะทั้งคำว่าสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย สร้างยากหรือสร้างง่าย
ตั้งเอาเรื่องเหมือนกันนะท้าทายมากเอาเรื่องเอาเรื่อง
มันก็ไม่ มันก็เอาเรื่อง มันก็เอาเรื่อง ผมใช้คำว่าไม่ได้ง่าย อ่า ไม่ได้ง่ายนักนะ
อืม
ไม่ได้ง่ายนัก เหมือน เค วาย ที เหมือน เอ่อ เหมือนไอ้ Safety Talk ทำได้เลยแต่
โจทย์
บี บีเอส
โจทย์ใหญ่
แต่วัฒนธรรมความปลอดภัยที่มันแบบทำทุกคนนะครับ ทำต่อเนื่องด้วยนะ เอ่อ โดย บี บี เอส เนี่ย คุณจะใช้เวลา สาม ปีเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ไหน เชิญครับ อ่ะ เขียนมาหน่อย
มีใครอยากจะสักสักนิดสักหน่อยไหมฮะหยอดนิดนึงโค้ชออนมาด้วยไหมครับวันนี้
ออน บี บี เอส อาจารย์สุรชัยอยู่ไหนหลับหรือยัง อาจารย์เบนจามินมาตอบเลย อ่ะ ขอนี้ อาจารย์สุ่มใครดีไหมครับ จะมีใครตอบให้ผมบ้างไหมเนี่ย
เสนอใช้หลักสามก๊ก คืออะไรเนาะ
เออ เอ่อคุณคุณอุทุมพร
<laughs> ดูสิ
คุณอุทุมพรกลับไปยัง
อ่าพิมพ์พิมพ์มาก็ได้นะครับท่านไม่สะดวกตอบท่านพิมพ์มา
อ่าพิมพ์มา ขอ ขอคำตอบสักห้าท่านขั้นต่ำก่อนที่จะไปข้ออื่นครับ เชิญครับ
อ่า จัดทำแผนการอบรมให้เรียนรู้พนักงานก่อน
อ่า ขอ
ใช้กลยุทธ์
เอาขอ ขอชื่อกลยุทธ์
ป่าล้อมเมือง
อ่า อ่า ขอชื่อกลยุทธ์แบบเช่นป่าล้อมเมือง อ่ะ อย่างเงี้ย อ่า ส่วนส่วน
อ่าป่าล้อมเมืองครับมาแล้วป่าล้อมเมืองมาแล้ว
อ่า มีสามก๊ก โอเค
อ่า kick off อย่างใหญ่โตเลยนะอ่าให้ทุกคนรู้จักอ่ามา
โอเค อ่า ครับ
อ่า เอาเอายังไงดีฮะ
อ่า โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า มีไหม อ่า ไม่ อ่า ปรับเราถอยหลังดาว
อ่ามีการ kick off ให้ผู้บริหารมาตัดริบบิ้น อ่าใช้ยุทธวิธีป่าล้อมเมืองอ่า
กลุ่มย่อย แล้วค่อยจัดการกลุ่มใหญ่ อ่า โอเค อ่ะ เฉลย เฉลย ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องคือป่าล้อมเมืองครับ ป่าล้อมเมืองครับ นะ
อืม
ต้องใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองครับ นะ เราไม่สามารถสร้างทีเดียวได้พันคน เราต้องหากลุ่มที่คิดว่าเป็นกลุ่มเชิงบวก จากการเซอร์เวย์ จากการศึกษาว่ากลุ่มไหนพอที่จะเป็นแนวร่วม สังเกตไหม เออ เราต้องเป็นแนวร่วมกันก่อนนะ อ่า ประกาศปีสิบแปดนี้มาร่วมกันที่ราชประสงค์เอามา อะไรอย่างนี้
อืม
อ่า นะครับ มาใช่ไหมครับ ต้องหาแนวร่วมก่อนนะ สร้าง สร้าง best practice สร้างโมเดลก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยค่อยๆทยอยทยอยกินไปกินไปเรื่อยพอจะใกล้สามปีแล้วอ้าวลงตุ้มเลยนะโอเคนะ
โอเค
ไม่มีผิดนะมีแต่ถูก
ครับผม
สถานการณ์นะครับสมมติว่าท่านเป็นจปจปวอาวุโส อ่าอยู่ส่วนกลางเหมือนผมเลยนะครับ อยู่ส่วนกลางบังเอิญว่าท่านมีหลายโรงงานแบบนี้ครับนะต้องต้องดูแลครับนะต้องดูแลหลายไซต์หลายโรงงานนะ มีจปอยู่สองถึงสองมีจปหนึ่งถึงสองคนประจำแต่ละสาขา แรงงานเป็นคนไทยสิบอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนไทยแค่แปดสิบที่เหลือเป็นชาวต่างชาติ
อืม
ความท้าทายคือให้สร้างมาตรฐานความปลอดภัยที่เหมือนกันให้ครบทุกโรงงาน
คำถามคือ
คือเป้าหมายนี่คือเป้าหมาย
อ่า
ประมาณประมาณปี
อย่างไรใช่ไหมฮะที่เราจะ
อ่าประมาณ ประมาณหนึ่งปีนะประมาณหนึ่งปีคุณต้องสร้างมาตรฐานมาตรฐานอะไรก็ได้ครับนะ ไอ โซ ก็ได้หรืออะไรที่คุณจะทำเช่นห้าสอก็ได้คุณจะใช้กลยุทธ์ไหนครับ
อ่าคำถามมาแล้วฮะเราจะใช้กลยุทธ์อะไรนะฮะช่วย
ครับ โอ
ผลักดัน
อ่าอ่าเจ้านายติ๊กอาจารย์
พิมพ์มาครับพิมพ์มาพิมพ์มา
ใครไม่มีไม่มีตอบผิดมีแต่ตอบถูกครับ
อ่าฮะมีจะถูกนะฮะไม่พี่ผิด
อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบหลับยัง
คิดอยู่คิดอยู่
โอ้คิดนานแท้
อืม
โอ้
ระดับ
เอาแบบว่าป่ามีป่าล้อมเมืองเหมือนเดิม
ระดับปร มาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันปีหนึ่งไม่ทันป่าล้อมเมือง
อืม ป่าล้อมเมืองปีหนึ่งไม่น่าทัน งั้นต้องใช้ ต้องใช้อะไรเนี่ย
สายฟ้า